เที่ยว ไป รีวิว ไป Channel
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox ตัวIron Man Mark L ก็คือ Mark 50 นั่นเองครับ เขาบอกว่ามันอยู่ในภาค Infinity War นะครับ ก็แต่ว่าตัวกล่องตัวนี้ผลิตออกมาในช่วงของ Endgame นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือ Metallic Gold Version นะครับ ก็อันนี้คือ Art Box Artwork รอบๆกล่องนะครับ Metallic Color Version นะครับ แล้วก็รอบๆกล่องก็ประมาณนี้ มันเป็นซีรีส์ของ Hot Toys Cosbaby นะครับ ที่ออกมาสักพักแหละ แต่ว่าทุกๆคนน่าจะไม่สิ บางคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แต่บางคนก็น่าจะไม่รู้จัก เพราะว่าจริงๆแล้วหน้าตามันค่อนข้างน่ารักครับ ตัวเล็กๆนี้ แล้วก็ราคาไปแรงมากในช่วงของภาค Endgame ที่ทุกๆคนแบบไปดูแล้วอินมากๆ คืออยากพยายามหาเก็บนะครับ แล้วก็ <coughs> จริงๆผมมีโอกาสซื้อมาสักพักแล้วครับ ยังไม่ได้มาแกะเลย ก็คือผมคิดว่าของเล่นมันอยู่ในกล่องมันก็สวยนะ แต่ว่าผมว่ามันเอาออกมามันสวยกว่า ก็เลยจะมาทยอยแกะ ให้ทุกๆคนได้ดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผม unbox เลยแล้วกันจริงผมเก็บผมชอบนะ Hot Toys จริงๆผมรู้สึกว่ามันงานดีกว่า Funko Pop ที่เป็น ไม่รู้ว่าตอนแรกๆอ่ะผมมาเล่นที่หลังไงว่ามันงานมันดีกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชันหลังๆเนี่ยที่ผมเก็บล่าสุดผมก็ไปได้พวก Stan Lee พวกอะไรมาด้วย ก็คือผมรู้สึกว่ามันงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกันกับ Cosbaby ที่ผมได้จับมา น่าจะด้วยความที่มันลายมันแตกลายเยอะมาก คือมีหลายเวอร์ชันมากๆ หลายเรื่องหลายอะไรทำไปเรื่อยครับนี่ก็คือ Metallic Version เห็นหน้าผมด้วย <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นหัวยึกยึกยึกยักยึกยักนี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เมื่อมันไปอยู่แบบแสงสวยๆ มันจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝาก Subscribe ฝากไลค์ ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ